เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับ เกมอิหยังวะในวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า battleguys ว้าว ซึ่งคราวนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม พับจี ในฉบับบ้านเรากันนะฮะ ก็คือเกม พับจี ที่บ้านเรานั่นเองเวอร์ชั่นเอ่อประหยัดพื้นที่ฮะ โอเคเราลงมาตรงนี้นะ เริ่มแรกมาเราได้อะไรมาเนี่ย โอเคเราได้เป็นกระสุนมานะฮะ แล้วก็พร้อมกับ เอ่อ power up นะ ผมได้เป็นพลังอะไรเนี่ย ก็เชสเหรอ เออ ยิงยัดเข้าไป เออ <laughs> เขามีอะไรบ้างวะ อุ้ยเขามีเป็นนี่ด้วยเฮ้ยแต่ผมอยากได้เนี่ย ผมอยากได้ Giga Chad นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันว่า Giga Chad เนี่ยมันทำอะไรได้ Double shot ยิง Quick Reload โอเค เจอคนละฮะ อ๋อ เป็นเหมือนร่างทองร่างเหล็กฮะ ทุกคน นี่เป็นไง สองร้อยเมตรฮะเอาละนี่นี่ไง ตายไปดิ นี่ครับ สองร้อยเมตร นี่มี Gatling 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 ชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้ ใช้ Giga Chad ก่อนนะ แล้วก็เราจะฟาร์มกล่องนะฮะ เหลืออีกหกคนนะฮะ ที่รอดนะ ได้เป็น jetpack มานะ อันนี้ก็ได้เป็นพวกพิซซ่า เอาดิ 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 เออ อุ้ยอึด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  เฮ้ยทำไมอึดจังเลยอ่ะ ปกติมันไม่อึดขนาดนี้เนี่ยนะ เอาหลักขึ้นมา นี่เป็นบาเรีย เลือดไป ลุยกันเลย เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะฮะ เห็นคนอยู่ เอาละเห็นคนละ เฮ้ยเพื่อน มานี่มานี่เลย โอ้โห damage โคตรเบาเลย damage เบาจังฟะ โอ้ย มี barrier barrier โอ้ อาร์ พี จี เหรอเองอ่ะ อุ้ย ปืน ปืน epic ปืน epic ผม ผมจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนอาวุธ นี่ นี่ เออ ตาย เกือบแพ้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราเหลือคนสุดท้ายแล้วนะฮะ นี่ไง jetpack บิน อ่า อ๋อ บิน เป็นการเหมือนกระโดดบินไปนี่ นะ บินแวว ตึ้งตึ้งสามร้อย scope โอ้ my god โอ้ my โคตรแรงเลย โคตรแรงเลย เย้ victory แล้วฮะ นี่เป็นไง ถือแก้วกาแฟด้วย เฮ้ย อุ้ย อันนี้เป็นขับรถนะฮะ แล้วได้เป็น minigun นะฮะ Unleash the Rapid Firestorm ยิงกระสุนกาดเกลื่อน แบบ อ่า ยิงกระสุนอะไรเงี้ยเอ้ย Battle Pass นี่ โอ้โห อืม ไม่ได้กิน pay to win เลยฮะทุกคน อ่าอันนี้ random skin มาดูซิว่าผมจะได้ skin อะไรนะฮะ Tourist นักท่องเที่ยว เอามาทำแปะอะไร ขอ skin เท่ๆหน่อย นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเกมนะฮะ นี่ มี เอ่อ เดี๋ยวมาดู Customize กันดีกว่านะฮะ ทุกเล่นเป็น Missus Battle ชื่อ Battle ชื่อปะทะเนี่ยนะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ แต่เราจะเล่นเป็น Tourist นะฮะ แล้วเราเรามาดู skin กันนะฮะ ว่ามี skin อะไรบ้าง <laughs> อ่าไก่ ผมชอบไก่ฮะ แล้วนี่มีเจ้าชาย เจ้าชายแห่งกบฮะ เจ้าชายกบนะ โอ้ ก็เท่ใช่ย่อยอยู่นะ I'm Thunderbolt Team Thunderbolt ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อพลัง power up นะฮะ มี เยแชทกิกาโตเฟอรี่คืออะไร มีเป็น healing นะฮะ เป็นเอ่อหอคอยที่เอาไว้ heal นะฮะ แล้วก็วิ่งพิซซ่าเออเอาเป็นว่าก็ดีอยู่ฮะ แล้วก็นี่ฮะ มีโมจิด้วย จี จี อันนี้ก็จะเป็นล่มนะฮะ โอ้โห เอ็งอะ เอ้าไหนอยู่ปะวะ เอ้า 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 ไม่มีเหรอ จะเป็นแค่แบบ hoverboard เอ่อ ล่มทิปหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ้ย อาร์ พี จี ว่า Shadow อาร์ พี จี เอ้ย ไม่ใช่ อาร์ พี จี คืออะไรวะ ซองเหรอ อันนี้คืออะไร อ๋อ turret โอเค ทีเนี้ยนี่ นี่ นี่อุ้ยตั้งตั้งป้อมตั้งป้อม มาดิ มีป้อมใช่ไหมก็มีป้อมเหมือนกัน ตาย yes ก่อนไปมันยังอุตส่าห์ยิงเราอีก ตาย เออล่ะเพื่อนตาย นั่นแหละสวยมาก โอ้โห นี่เก็บมาด้วยนะ เอาเอา beacon มาดีกว่าฮะผมว่าเอา beacon มาดีกว่า โอเคซูชิโร่ เดี๋ยวเราจะ หาคนต่อไปกันอยู่ไหน เออ เอออุ้ย กระสุนสีม่วง damage สีม่วงหมายถึงอะไร ครีเหรอ อุ้ยอุ้ย เออ ตาย อุ้ย ปืนบ้าอะไรวะโคตรเจ็บเลย วิมิเลจด้วยฮะ เดี๋ยวเราจะรีวิววันนี้กัน นี่เป็นเหมือนคลั่งใช่ปะ อุ้ยฮิวก่อนผมฮิวก่อน no ฮิวไปซะละ สวยแล้วไง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ มาเลยกันต่อ เย็ดเคมีการ dash ด้วยว่ะ อุ้ยถามมาถามมาถามมา นี่ก็มีเหมือนกันอุ้ยแต่ปืนนี้แรง แรงแรงแรงอ้า ลาก่อนเพื่อน โอ้ my god โอ้ my gosh อุ้ย shit shit จะทำให้เราตัวใหญ่ขึ้น เอ้ย แค่จะทำให้ตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยนะ แต่ก็ยังดีฮะ โอเค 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 โอเคโอเค ไป อุ้ย เมื่อกี้รอดได้ไงวะ เฮ้ยจะไงวะคุณผู้หญิง โหมดคลั่งล่า อย่ายิง เออ สวย นั่นแหละเยี่ยมมาก <laughs> ชนะนะฮะ เอาล่ะ เราก็ปลดล็อกเป็นระบบใหม่นะฮะ shop นี่ เออฟรีด้วย ฟรี มิสเตอร์เฟรย์ ว้าว ต่อไปเราจะได้เป็น random เอ่อ skin ล่มฮะ skin ล่มแบบสุ่ม อุ้ย ได้ Golden Star โอเค ตัวนี้ฮะ ปลดล็อกอันนี้สิบห้า ห้าโทเค็นโอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็น skin ผู้หญิง แม่แม่แม่อย่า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 ฮะ อันนี้คือ reward อะไรวะเนี่ย อุ้ยเย็ด โอ้ยบอบอนสัน บอนสัน เอาล่ะ มันมีแค่โหมดเดียวเหรอ หรือยังไง น่าจะมีแค่โหมดเดียวนะฮะทุกคน มีมีแค่โหมดนี้โหมดเดียว โหมด Battle Royale แค่โหมดเดียวฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบดูโอกันบ้างนะฮะ มาดูกันซิว่าแบบดูโอนั้นมันจะเยี่ยมยอดประทับใจ impressing มากแค่ไหน ไปดูกัน เอาล่ะ ได้เวลาลงจอดไป วู้ลุยกันเลย โถ่เอ้ย เออเพื่อนผมเพื่อนผม บาป player ดูเหมือนว่า player คนนี้นะฮะ จะมีบาปกรรมติดตัวมานะฮะเขาถึงได้ชื่อว่า เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเอ้ยตรงนั้น ตรงนั้นมีประเด็น ตรงนั้นมีประเด็น โดนดู โอ้นี่ไงสองคนสองคน โอ้โดนอะไร กูติดพีษ โดนอะไรวะ เฮ้ย โดนอะไรวะ ละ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 แลกแลกแลกโอ้ my god ยิงมัน ยิงมัน อุ้ยเกือบตาย โอเค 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 ใกล้ตาย ใกล้ตาย ตายแล้ว เพื่อนจัดการมันเพื่อน โอ้บาป player โคตรโหดเลย สมแล้วฮะจะเป็นคนบาป ล้อเล่นฮะ ชื่อนั้นแต่งมาเฉยๆ เฮ้ย skin นี้ปีกคนนี้มีปีกฮะ ทุกคน ไปลุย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  ไปเลย ตายละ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  โอเคสวย เฮ้ยตายจะตายนะ อ่ายินเลีย let's go บอกแล้วหงก็ไม่ได้กระจอกนะ บอกไว้ก่อน ชาวบ้านเขาเก็บไปรู้ไม่รู้บาปเขาไม่รู้เก็บไปแล้วกี่คิว นะ โอ้ ตายละตายละตายละโอ้เชี่ย <laughs> ไม่เพื่อน เอามันเลยเพื่อน โอ้โห เราเป็นวิญญาณ ไอ้นี่ได้ เพื่อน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  บาป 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 มาทุกคน let's go Oh my gosh เราได้สาวอนิเมะ waifu นะฮะ มา join group กัน เอาล่ะ เอ้ย หนู เอาไปเลย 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 พี่เกรงใจน้อง <laughs> Sigma ซิสทุย เอาล่ะ คุณ Mister waifu อนิเมะดูดิ อ่า อ่า ปืนจะ reload โอ้โห ปืนเกมนี้ reload โคตรนานเลยนะฮะ นึกว่า reload reload กว่าจะเสร็จนี่คือแบบ ตายก่อนอะ ผมตายก่อน ยิงยิงยิงเออ สวย yellow yellow ว้าว โอ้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 อะไรปืนอะไรวะ มันยิงกระหน่ำกระโหนม ฮิวก่อนนะทุกคน ฮิวก่อนนะ ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย ไม่อนิเมะ waifu อนิเมะ waifu เอออนิเมะ waifu ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการเอง เปิดร่างคนยักษ์สู้แม่งเลยนี่มาดิมาดิ แกตีฉันไม่เข้าหรอก เออตาย ไหนเราของอะไรไม่มีวะเอ้ย เฮ้ยผมไปกินแค่แชทดีกว่าฮะทุกคน โอเคเจอคนหนึ่งตรงนี้ เจอคนตรงนี้หนึ่งคน ยิงสองร้อยเมตรเว้ย มาดิ มาดิ รู้จัก Terminator เปล่าเพื่อน โอ้โอ้ Terminator โคตรแหลก <laughs> เอาไหม waifu waifu เดี๋ยวเราจัดการเองเพื่อน รู้จักเปล่า Terminator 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 มาดิ yes อนิเมะ waifu ทำได้แล้วนะเพื่อน <laughs> อ่าฮ่าฮ่าชัยชนะอันแสนหอมหวานฮะ ไดโนบอย โอ้โหได้ไดโนเสาร์ สา common ได้เป็น soldier ฮะได้ทหารมา เอาล่ะก็สำหรับเกมนี้นะฮะเกม battleguys ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมโอเคก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ขอคนละใจคนแชร์ sub กันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย